โอเค โอเคเลย นี่
มี
เปิดมันก็มีเลยแต่ไม่มีเขียนข่าว แปลกไหมพี่ ไม่มีเขียนข่าว
โอ้โหประเด็นนี้ประเด็นครั้งแรกที่พูดเลย
ที่ ชนก ในสิบพรรคการเมืองมันมันไม่มีภาพแต่ว่าพี่แยมอ่ะเขารวมมาอยู่ในการเมือง ถ้าเอาอันเนี้ยปล่อยได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ชนกมันแค่พูดว่ามันไม่ได้บอกว่ามีสิบคนเป็นสสอะไรมันก็มีมันยัง
ไม่ไม่ก็แยกออกมาเรื่องนี้เฉพาะการเมืองเอาไว้ต่างหากแยก
แต่ว่า
แยกของคุณรัฐมนตรีชัยชนกออกมา
ของพี่แยมออก แต่ว่าภาพมันจะมีภาพแต่หน้ามันเพราะมันไม่มีคนเกี่ยวข้อง
สวัสดีครับสองทุ่มยี่สิบแปดนาทีนะครับทุกท่านครับ
นั้นผมลบอันนี้ออก แล้วแล้วแล้ว
ก็วันนี้แอดมินมารินีก็ยังจะแจกปฏิทินเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวแอดมินมารินีคงจะตั้งกติกาแล้วก็แจกแล้วก็ให้ที่อยู่ไปทางแอดมินมารินีที่จะขอมานะครับ คุณสุภชัยสวัสดีครับคุณธนัทคุณพิศเสถียรนะครับคุณเบิร์ดสกาย คุณสุเทพนะฮะคุณสุภชัย นะครับคุณหญิงที วันนี้ก็ตามประเด็น เด่นๆเช่นเคยนะครับ ที่จะอยู่ในสามมิติคืนนี้ ตั้งแต่คืนนี้ช่วงนี้นะครับข่าวสามมิติในเบรกสุดท้ายก็จะมีอาเซียนพาราเกม ก็ต้องให้ความสำคัญนะครับกับกีฬาผู้พิการหลังจากที่ กีฬาอาเซียนได้จบลงไปก็จะเป็น format เหมือนกันตั้งแต่โอลิมปิกลงมานะโอลิมปิกก็จะมีพาราลิมปิก นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเอเชียนเกมก็จะมีเอเชียน พาราเกมนะครับ มากีฬาซีเกมก็จะเป็นอาเซียนพาราเกม นะครับ ก็ให้ความสำคัญแน่นอนคนก็จะไม่ได้ดูเยอะหรอกครับ ในแง่ของในสนามนะครับแต่ เราเป็นสื่อก็พยายามให้ความสำคัญ ให้บทบาท ที่ผู้พิการได้เล่นกีฬาแล้วก็เราต้อง ให้สังคมได้เห็นนะว่าผู้พิการก็เล่นกีฬาได้ดีนะครับจริงๆแล้ว เรื่องการเมืองวันนี้เราก็ยังคงตามอยู่ประเด็นการหาเสียงนะครับของทุกพรรค เวทีดีเบตต่างๆเวทีดีเบตใหญ่ก็ซาลงไปแล้วเพราะว่าก็จัดกันทุกที่ทุกช่องทุกเวทีส่วนใหญ่ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มเป็นประเด็น ย่อยๆลงไปในรายละเอียดอย่างเมื่อวานก็จะมีประเด็นเวทีสิ่งแวดล้อมวันนี้คุณฐปณีไปเชียงราย กลุ่มเชียงราย Watch เขาก็จัดเวที อาจจะไม่ได้ว่าเป็นดีเบตนะครับ ก็ไปชันนโยบายกันนั่นแหละนะเพราะถ้าดีเบตในความหมายของ คนที่ทำดีเบตแบบอเมริกาเนี่ยมันก็เป็นดีเบตทีละ ประเด็นจริงๆแล้วมี format ชัดเจน ถามคนละกี่นาทีคนนี้ตอบนะคนนี้ตอบ แล้วทั้งสองฝ่ายจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยกันยังไงก็จะมีเวลาถ้า ไม่ประสงค์จะ ชี้แจงกลับ แล้วก็จะเคลื่อนไปคำถามใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ได้มานั่งกัน เรียงกันไปห้าหกคน แล้วก็จริงๆเวลาก็ไม่ได้เพียงพอที่จะลงใน ประเด็นหลักๆของนโยบายของประเทศนะครับก็เรียกว่าเป็นการประชัน นโยบายกัน นะฮะ วันนี้ ก็มีการทดลองเตือนผ่าน cell broadcast นะครับ ผมมีโทรศัพท์สองเครื่องก็ได้ทั้งสองเครื่องในเวลาเดียวกันก็โอเคนี่คนอ่า นี่เป็นค่าย เอ ไอ เอส ทั้งคู่นะ ทุกท่านก็คงจะได้รับนะครับ เขาประกาศกันเตือนก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าอย่าอย่าตกใจนะจะมีการเตือนซึ่ง อย่างที่บอกนะครับควรจะมีแบบนี้มานานแล้ว ประเทศอื่นเขาทำกันเยอะแล้วทำกันมานานแล้วบ้านเราก็เพิ่งจะ จริงๆเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทดลอง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีทำกันอยู่บ้างในบางเหตุการณ์แต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็น เรื่องปกติวิสัย ถ้าเราไปต่างประเทศอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังผมไปเกาหลีอย่างเงี้ย แป๊บนึงก็จะเด้งขึ้นมาไม่ต้องเป็นเหตุการณ์ใหญ่ไม่ต้องเป็นน้ำท่วมภัยพิบัตินะครับแต่เป็นเหตุการณ์ไม่ปกติที่เขาต้องการเตือน อย่างเช่นเขาจะบอกว่า มันจะขึ้น area ใคร area มันอย่าง area ที่เราอยู่เขาบอกว่ามีคน สันฐานอย่างนี้พลัดหลง ในเขตนี้ถ้าท่านเห็นก็แจ้งตำรวจ หรือว่าเวลานี้เท่านี้จะมีการปิดถนนบริเวณนี้ ซึ่งมันก็จะได้เฉพาะ ถ้าโทรศัพท์เราอยู่ในย่านที่มีปัญหาผลกระทบจากการปิดถนนตรงนี้คนที่อยู่ไกลออกไปก็จะไม่ได้รับ ก็เป็นประโยชน์ดีครับสำหรับเป็นข้อมูลนะ คุณตปนีที่บอกครับวันนี้อยู่ที่เชียงรายกลุ่มเชียงรายวอชเนี่ยเขาจัด เอ่อเอาปัญหาที่เชียงรายกำลังเผชิญอยู่นะให้พรรคการเมืองเก้าพรรค เป็นสสเขตนะครับที่เชียงราย มาพูดว่าจะแก้กันยังไงนะครับ เชียงรายนี่น้ำท่วมใหญ่ภัยพิบัติใหญ่นะครับแม่สายอำเภอเมือง มีสารปนเปื้อน หนักเลยอันนี้มาเป็นสารปนเปื้อนข้ามพรมแดนด้วยซ้ำไปแล้วก็มีเรื่อง อาชญากรรมข้ามชาติ อาชญากรรมข้ามชาตินี่มีทั้งยาเสพติดนะมีทั้งปัญหาอื่นๆสแกมเมอร์ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกับคุณจัปนีนะครับ เรื่อง เครนถล่ม นะครับ วันนี้มีคำพูดความเห็นล่าสุดมาจากอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณท่านรองนายก อาจารย์บวรศักดิ์บอกว่ารัฐบาลก็จะไม่ทนเรื่องนี้นะ จะให้อัยการสูงสุดพิจารณายกเลิกสัญญา กับอิตาเลียนไทย ในโครงการที่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัย เรื่องเครนถล่มเนี่ย นะครับยกเลิกสัญญา นะแล้วก็อาจจะมีฟ้องด้วย น่าจะเป็นครั้งแรกนะที่อาจารย์บวรศักดิ์หรือ รัฐบาลได้พูดเรื่องนี้ชัดเจนหลังจากที่นายกวันก่อนพูดแค่ว่าจะยกเลิกสัญญา แต่ว่าพอ เมื่อวานนี้ทางกระทรวงคมนาคมก็บอกว่ายังยกเลิกไม่ได้ต้องรอฟัง คณะกรรมการที่กระทรวงคมนาคมตั้งขึ้นมาจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันครับ ซึ่งก็ต่อเนื่องการเมืองนอกจากหาเสียงแล้วนี่วันนี้อยู่ๆก็มีประเด็นซึ่งจริงก็เป็นประเด็นต่อเนื่องก่อนหน้านี้แต่ยังไม่มีอะไรชัดมากกว่านี้ นะบอกว่าจะมีการเปิดสสสิบคน อาจจะไม่ใช่สสครับเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันตอนแรกบอกจะเป็นสส เอาไปมาบอกไม่ใช่สสเราเป็นนักการเมือง อาจจะเป็นผู้สมัครสสหรือคนที่อยู่เบื้องหลังซึ่งเกี่ยวข้องกับนักการเมืองนะ นักข่าวพยายามไปไล่ถามรัฐมนตรียุติธรรม รุทธพล ไล่ถามรัฐมนตรีดีอีเอาไปเอามาก็ ไม่ได้พูดชัดเจน นะครับ คุณชัยชนกก็บอกว่า มาพูดหรือมาเปิดเอาตอนนี้ที่อยู่ใกล้เลือกตั้งเดี๋ยวจะมีปัญหาว่าไม่เป็นธรรมเป็น อะไรกับทุกฝ่ายเพราะว่าถ้าไม่ชัดมันก็พูดชื่อพูดอะไรกันไม่ได้ ซึ่งความจริงก็เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วตอนแรกมีการจะพูดแพรมๆออกมาว่าอยู่พรรคเดียวทั้งหมดเลยสิบคนเนี่ย เอาไปมาตอนนี้เนี่ยถ้าฟังจากรัฐมนตรีนะครับ คำว่าสิบคนนี้ก็ไม่มีด้วยซ้ำไปนะ ไม่รู้มาจากไหนรัฐมนตรีไม่ยืนยันว่าจะสิบคนเก้าคนแปดคนหรืออะไรไม่มีคำว่าสิบ สอง ไม่ได้บอกว่าอยู่พรรคไหนอะไรด้วยซ้ำไปนะครับ มีหลายพรรคไม่ได้พรรคเดียว แล้วไม่ได้พูดว่าจะเป็นสสเป็นผู้สมัครหรือเป็นอะไร นะครับ อย่างที่บอกครับ คุณชัยชนกยังบอกว่าขอให้สื่อเสนอข่าวด้วยความรับผิดชอบ คุณชัยชนกใช้คำนี้ เพราะว่าระหว่างนี้มันอยู่ระหว่างของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับ เดี๋ยวมันจะกระทบ กับพรรคหนึ่งพรรคใด รัฐมนตรีรุตพลก็บอกว่าพอนักข่าวจะถามท่านก็บอกว่า ผมไม่อยากจะติดคุกตอนแก่แล้วก็ขึ้นรถออกไปเลย แปลว่าไม่มันพูดไม่ได้มันเปิดเผยออกไปไม่ได้ ถ้ายังไม่ได้ชัดไม่ได้อะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาว่าคุณไปเปิดเฉพาะคนนี้ไม่เปิดคนนี้ มันก็จะได้เปรียบเสียเปรียบในทางการเมือง ประเด็นที่คุณชัยชนกพูดนี่ก็ผมว่ามีมี มี มีข้อที่ควรระวังอย่างที่รัฐมนตรีพูดนั่นแหละก็คือว่าเราที่เป็นผู้เสพสื่อนะครับ ในยุคของการเลือกตั้งเนี่ย ผมย้ำอยู่เสมอว่า ในยุคที่มันมีสื่อหลากหลายขนาดนี้ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการสร้างภูมิคุ้มกันส่วนตัวของเรา ไม่ใช่เฉพาะเลือกตั้ง แต่เป็นในยามปกติในยามทั่วๆไปเนี่ย เรามีโทรศัพท์มือถือทุกคนเรามีโน้ตบุ๊กเรามีอะไรที่เข้าถึง โลกออนไลน์ได้เนี่ยมันจะมีข้อมูลต่างๆมันฟีดเข้ามาหาเรา หลายคนคงรู้และคุ้นเคยกับว่า เอ ไอ มันจะรู้นิสัยเราเราไปค้นอะไรหรือเราจะคุยกับใครอะไรพวกเนี้ย มันจะฟีดเรื่องพวกนี้มาให้เรา บางทีเรื่องที่ดีๆที่เราอยากรู้เนี่ย เราอาจจะไม่เคยค้นมันก็ไม่ฟีดมาให้เราหรอกครับ มันจะดูจาก ข้อมูลเฉพาะตรงนี้เท่านั้นเอง แล้วที่สำคัญก็คือว่าข้อมูลหลากหลายมันเข้ามาเนี่ยไม่รู้อะไรจริงอะไรปลอมถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันส่วนตัวที่ดีพอเนี่ย เราจะมีปัญหา นะครับเราจะมีปัญหาเพราะฉะนั้นก็ คำว่าภูมิคุ้มกันส่วนตัวเนี่ยหมายความว่า เราต้องมีแหล่งข้อมูลของเราเองเรารู้วิธีการที่เราจะเช็คไปตรงไหนยังไงนะ อย่างนึงซึ่งผมแนะนำได้เลยนะครับในช่วงนี้เขาก็คุณสุภิญญากลางนรงค์เขาทำโคแฟกอยู่เนี่ย เขาก็ขยันขันแข็งพยายามที่จะทำงานร่วมกับเครือข่ายในช่วงที่ใกล้เลือกตั้งเนี่ยตรวจสอบข่าวลวงข่าวปลอมข้อมูลปลอมข้อมูลลวงทั้งหลาย ท่านสงสัยอะไรหรือว่าบางที อาจจะยังไม่ได้มีข้อสงสัยหรอกแต่ว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์เขา โคแฟก นะ C O F A C T โคแฟก Thailand เนี่ย เขาก็จะมีเรื่องที่เขาตรวจสอบมาแล้วลงไว้เป็นระยะหรือว่าถ้ารีวิวเรื่องใหม่ๆเราอยากจะเขาตรวจสอบก็ลองส่งไป ไม่ใช่เฉพาะโคแฟกแล้วครับมีหลากหลายเลยเรามีภูมิคุ้มกันส่วนตัวไว้เราจะมีฐานว่าเอ๊ะถ้าเรื่องนี้มาอย่างนี้ คุณชูวิทย์พูดอย่างนี้จริงไหม คุณโน้นคนนี้พูดอย่างนี้จริงไหม เราจะรู้ว่าเราจะ คีย์เข้าไปหาข้อมูลเรื่องนี้ได้ที่ไหนนะครับ เชื่อผมนะครับว่าในระหว่างนี้มันก็มีข้อมูลแบบนี้ออกมาในทุกฝ่ายนั่นแหละ โจมตีกัน เอาข้อมูลลวง เอาข้อมูลที่จริงส่วนเดียว ปล่อยออกมา ถ้าเราไม่มีภูมิคุ้มกันส่วนตัวเราจะค่าไขว้เขว แต่สำหรับผมผมไม่ได้ห่วงเรื่องนี้นะ เพราะว่า ไม่มีใครมาหลอกเราได้ เราเรามีวิธีการที่จะดูของเราเอง หลังๆนี่ช่วงนี้พอใกล้ๆวันเลือกตั้งเข้ามาทุกขณะผมไปไหนบางทีก็คนก็ถาม แล้วก็มาปรารภเอ๊ะไม่รู้จะเลือกใครรอบนี้ คุณติเลือกยังไงดี คือไม่ได้ต้องการคำตอบหรอกแต่มาปรารภ คุณติเลือกยังไงดีสสรอบนี้ แน่นอนผมก็คงไม่สามารถที่จะไปแนะนำอะไรยังไงได้เพราะว่าเขาเป็นสิทธิ์แต่ว่าก็เหมือนปรารภกันน่ะ เลือกใครดีไม่รู้ ไม่รู้จะเป็นยังไง ข้อมูลเยอะเหลือเกินนะเจอใครช่วงนี้ก็จะคุยกันทำนองแบบนี้ แต่สำหรับผมเนี่ยผมเลือกได้นานแล้วครับ แต่ผมพูดได้เลย ผมเลือกได้นานแล้วตัดสินใจนานแล้วว่าจะเลือกใครเลือกเลือกพรรคไหนเนี่ยผมตัดสินใจนานแล้ว หลักของผมมีอย่างนี้ครับ คือ ผมถือว่าเราเลือกสสเนี่ย เลือกนักการเมืองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่คือมันไม่เหมือนกับเรา เหมือนผมรับสมัครนักข่าวรับสมัครหรือบริษัทรับสมัครพนักงาน คือเราไม่ใช่เลือกคนเข้ามาทำงานธรรมดานะ มันไม่ใช่ เลือกคนใดคนหนึ่งเนี่ย ให้มีงานทำเฉยๆไม่ใช่ว่าสี่ปีเอาล่ะคุณมีงานทำ แล้วจริงๆคนที่เสนอตัวมาเป็นสสเป็นนักการเมืองเนี่ยก็ไม่ควรคิดอย่างนั้น เอ๊ะ ตระกูลเราเป็นสสมา หรือคนโน้นคนนี้เราเคยก็อยากเป็นสสต่อทำงานมีเงินเดือนกินน่ะอีกสี่ปีไม่ใช่ สำหรับผมนะครับ คนที่ทำงานการเมืองมันเป็นการเสนอตัวเข้ามาทำงาน ที่มันใหญ่มาก มันมาบริหารผลประโยชน์ของสาธารณะ คนอย่างผมถึงมีคนมาชวนไปลงสสผมถึงปฏิเสธแล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่ทางของเราผมไม่สามารถบริหารความต้องการ ที่หลากหลายของสาธารณะแบบนั้นได้มันกดดันผมรับผมรับความกดดันไม่ได้ คือถ้ารับความกดดันแบบนั้นได้บริหารอย่างนั้นได้ก็จะเป็นสสที่ดีหมายความว่า ประชาชนในเขตของเรา มีเท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมครับ ในกรรมาธิการของเราในประเทศของเรา ในประเด็นต่างๆร้อยแปดพันเรื่องที่จะเข้ามาสู่การรับผิดชอบของเราในฐานะสสเนี่ย เราต้อง บริหารจัดการความต้องการที่หลากหลายเหล่านี้ให้ได้ ซึ่งมันไม่ใช่ความต้องการผลประโยชน์ของเรานะนี่ต้องยอมรับว่าเราเป็นสสเนี่ย ผลประโยชน์มันเป็นของประชาติของของของส่วนรวมเพราะฉะนั้น มันถึงยากเราเป็นไม่ได้ นะ เอาว่าผมไม่เก่งพอที่จะทำแบบนั้นนะ คือถ้าจะไปทำสสแบบธรรมดาทำให้เงินเดือน โดดประชุมบ้างไม่ก็โดดไปเข้าสภาก็ไม่เคยอภิปรายอย่างนั้นใครก็เป็นได้ครับถ้าเป็นสสแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่า เวลาจะเลือกใครเนี่ยเราก็จะดูแบบนี้ มันดูไม่ยากหรอกครับ เราเลือกผู้นำสมมติเราเลือกนายกเนี่ย คือถ้าเป็นในอดีตเนี่ย โอ้เราคงจะเราคงไม่ต้องไปถึงไปดู record ขนาดที่ว่า ท่านเนลสันแมนเดลา หรือ มาร์ตินลูเทอร์คิง หรือว่าใครก็โอที่ผ่านการสู้เพื่อมวลชนมาขนาดใหญ่มหาตมะคานธี เคยต่อสู้เพื่อคนยากไร้เพื่อคนผิวดำต่อสู้เพื่อความต้อง มันไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยอันนั้นมันจะเป็นภาพใหญ่ให้เราว่าเราเลือกผู้นำคนหนึ่งเนี่ย track record ของเขา เขาเคยมีจุดยืน เขาเคยมีประวัติว่า ทำงานในเชิงผมใช้คำว่าอุทิศตัวนะ ไม่ใช่เพียงแค่ทำงานอะไรทำเขามีลักษณะของการอุทิศตัวเพื่อ สังคม เพื่อ สาธารณะอะไรบ้างไหมอ่ะเราดูอันนี้ก่อนสำหรับผมนะ เขามีความมุ่งมั่นมีเจตนารมณ์ที่จะเข้ามาทำอะไรสักอย่างไหม ไม่ใช่ว่าอย่างที่ผมบอกครับอยากว่าเป็นสส อ่ะอยากสร้างชื่อเสียงให้วงตระกูล <laughs> อย่างนี้ไม่ได้ อยากมีเงินเดือนทำงานสี่ปีไม่ได้ คนที่จะเป็นนักการเมืองที่ดีมันต้องมีลักษณะอย่างนั้นท่านก็ลองดูครับ คีย์เข้าไปในประวัติเขาเนี่ยมันจะมีแหละขึ้นมาหมดแหละ เขามาเคาะประตูหน้าบ้านเราเนี่ยชื่ออะไรคนเนี้ยเราคีย์เข้าไปเจอแน่ เราจะเห็นครับ สมัยเป็นนักศึกษาเคยเป็น เคยออกค่ายอาสาไหม เคยทำงานองค์การนิสิตสมมตินะ หรือพอมาทำงาน ต่อให้อยู่ภาคเอกชน หรือเป็นเจ้าของบริษัท ก็ต้องมีประวัติว่าบริษัทนี่ไม่มีประวัติเอารัดเอาเปรียบพนักงาน แรงงาน หรือทำงานเพื่อเอาบริษัทเข้าไปมีส่วนในสังคมอะไรยังไง เพราะฉะนั้นคนที่เสนอตัวเป็นนายกเนี่ย จึงไม่ใช่ ใครก็จะเป็นนายกที่ดีได้มันต้องมีมุมแบบนี้ มันถึงจะรับประกันเบื้องต้นว่าเขาเสนอตัวมากเพื่อ อุดมการณ์อะไรบางอย่าง ความอุทิศตัวอะไรบางอย่าง ในใจเขาต้องการอะไรทำให้สำเร็จนะไม่ใช่อยากว่าเป็นนายกเพื่อที่จะเอาทำอะไรเล็กๆน้อยๆแจกเงินเพิ่มเงินอันนู้นนี้อย่างนี้ใครเป็นนายกก็ทำได้หมดแหละครับที่ผมเคยพูดเสมอว่าคุณเป็นเสียงข้างมากในสภารัฐบาลคุณก็ทำเรื่องพวกนี้ได้แต่ว่าคุณต้องมีให้นึกถึงเอาอย่างลีกวนยูท่านอดีตนายกลีกวนยูสิงคโปร์ท่านประกาศเลยว่าตอนเข้ามาเป็นนายกท่านอยากจะยกระดับสิงคโปร์เป็นยังไงมันต้องมีมี vision ส่วนตัวอย่างนั้นน่ะท่านมหาเธร์มูฮัมหมัดสมัยที่ท่านเป็นนายกชุดแรกๆท่านก็จะมีมีเจตจำนงส่วนตัวว่าอยากเข้ามาทำให้ประเทศเป็นยังไงไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องเบี้ยบายและทางเล็กๆน้อยๆที่มาทำชั่วครั้งชั่วคราวไม่ใช่คนที่เป็นนักการเมืองผู้ยิ่งใหญ่เป็นผู้นำที่ดีของสังคมใดสังคมหนึ่งเนี่ยมันต้องมีมุมอย่างนั้นแม้กระทั่งเรามองไปไม่ไกลเช่นประธานาธิบดีบารักโอบามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วก็พอเห็นว่าตอนเป็นเอาล่ะไม่ได้เป็นคนร่ำคนรวยไม่ได้เป็นอาจจะไม่ได้มี record ที่ว่าสู้เพื่ออะไรมากมายแต่ว่าอย่างน้อยตอนที่เป็นนักกฎหมายเป็นทนายความเป็นนักการเมืองเป็นมันก็จะมีมุมว่าหรือตอนอยู่ในพรรคเติบโตมาตั้งแต่เด็กๆในพรรคขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมาเนี่ยเป็นสวมาเป็นอะไรมากว่าจะมาเป็นผู้ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยมันมี record อะไรบ้างซึ่งสาธารณะจะได้เห็นว่าคุณเคยสู้เรื่องพวกนี้มาท่านก็ดูครับนักการเมืองไทยคนไหนที่มีลักษณะที่ท่านพอจะเลือกแบบนี้ได้บ้างนะผมเนี่ยผมถึงว่าผมเลือกผมเลือกได้แล้วผมเลือกนานแล้วนะแล้วผมก็รู้ว่าผมจะเลือกใครเนี่ยมันไม่ไม่ได้ยากเราถือว่าเรามีข้อมูลส่วนตัวเราหาข้อมูลไว้แล้วเราคิดว่าเราเห็นคนลักษณะแบบไหนแบบไหนเราอยากได้เพราะฉะนั้นพอเรามีภูมิคุ้มกันส่วนตัวเนี่ยเราจะไม่ไม่ถูกกระทบด้วยด้วยโฆษณาชวนเชื่อว่าง่ายๆใครจะมาโฆษณาชวนเชื่อกับเราเนี่ยเราจะดูออกนะครับก็นี่เป็นเป็นหลักส่วนตัวนะผมไม่ได้ใครใครก็มีหลักส่วนตัวของใครของมันแต่ว่าพอมีมีคนก็จะมาถามอยู่เรื่อยว่าเลือกยังไงพี่กิติสสรอบนี้ผมก็บอกผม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 เป็นแบบนี้นะท่านจะเลือกแบบไหนก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยววันนี้เจอกันนะครับสามทุ่มสี่สิบสามนาทีสามทุ่มสี่สิบสามนาทีนะครับจะมีเรื่องจากปฏิทินที่ผมย้ำไว้แล้วนะครับวันเมื่อวานก็คงได้ไปส่วนหนึ่งแล้ววันนี้ก็จะเป็นแอดเดี๋ยวแอดมินมารินีจะ ได้เลือกแล้วแจ้งท่านไปนะครับส่งไปให้ถึงบ้าน ก็ไม่ได้มี อะไรมากนี่ปฏิทินนี่ไม่ได้ใช้เงินสักบาทนะครับผมเคยบอกตอนปฏิทินที่เราถ่ายเนี่ย เพราะตอนนั้นปฏิทินหน่วยงานหนึ่งเคยมีปัญหาใช้เงินทองมหาศาลเลย ผมก็บอกว่าปฏิทินข่าวช่องสามเนี่ย ทำปฏิทิน เอาดีๆทำปฏิทินได้เงินด้วยซ้ำไปไม่ได้เสียเงินสักบาทเพราะว่ามีสปอนเซอร์มาช่วยเราทำ เราทำเราที่เป็นนายแบบนางแบบคือผู้ประกาศทั้งหลายก็ไปถ่ายกันฟรี นะครับถ่ายเสร็จก็ไปมอบให้หลวงคือไปมอบให้องค์กรการกุศลคือสภากาชาดไทยเอาไว้แจกคนที่ไป บริจาคเลือด ทำปฏิทินไม่ต้องเสียเงินเลยครับผมยังงงว่า โอ้โหคุณไปเอาเงินหลวง เสียเงินทำปฏิทินมหาศาลเลย ปฏิทินเนี่ยถ้าคุณทำดีๆมันมีพร้อมมีสปอนเซอร์ คุณพร้อมมีที่เขาจะมาให้เป็น สนับสนุนนะฮะในการทำปฏิทิน ไม่ต้องเสียเงินสักบาท นะครับ เราก็เรียกเนี่ยมันก็จะเอาไว้เป็นเพราะหลังๆเนี่ยบางที เราคนที่เป็นแฟนข่าวเราก็อยากจะเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับ วันวันเปิดดูบ้างเขาไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเอาไปเป็นที่ระลึกไว้นะฮะ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านครับนะ เจอกันสามทุ่มสี่สิบสามนาทีนะครับ ขอบพระคุณครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งวันวันวันที่ยี่สิบห้าอย่าลืมนะครับผมไปดีเบต เวทีหาดใหญ่ นะครับมีตัวแทนห้าพรรค เจาะประเด็น ขอคำมั่นสัญญา กับคนที่จะมาเป็นรัฐบาลใหม่เลย คุณไม่ต้องมาโฆษณาหาเสียงกันมากมายเป็นคำมั่นสัญญานโยบายคุณเลย ปีหน้าถ้าฝนมาอีกแบบปีนี้ทำยังไง ไม่ให้หาดใหญ่เป็นแบบปีนี้อยากฟังคำมั่นสัญญา ไม่เอาวาทกรรมไม่เอา อะไรทั้งสิ้น เอาคำมั่นสัญญาเราจะบันทึกเทปนี้ไว้ยันปีหน้า ถ้าเกิดเหตุอีกผมจะเอาเทปนี้มาเปิดว่าคนนี้เคยพูดว่าอย่างนี้ <laughs> เจอกันนะครับ อาทิตย์ที่ยี่สิบห้า มกราคมที่หาดใหญ่นะครับสด หกโมงสิบนาทีถึงทุ่มห้าสิบนาทีวันอาทิตย์นะครับขอบพระคุณครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ